หนึ่งสองสามก้าวและหันเหยียบแล้วหัน ขอผ่าน พอตัวมันตรงทีนี้มันจะ ไปได้ง่ายมายืนตัวห่อห่อเวลาหมุนหมุนก็หมุนไม่ไปพลิกก็พลิกไม่ได้นะคะอ้าวเงยหน้าขึ้นยืด ไปเริ่มหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามก้าวและหันเหยียบแล้วหัน ตอนในช่วงขาแกนดูนะคะ
สวยจะสวย
ถ้าเรายังไม่ได้ยืน center เนี่ยพอพลิกอีกทีตัวมันจะเซ
คอร์ส
นะขึ้นไปปุ๊บหนึ่งสองสาม ก้าวแล้วหันไปปุ๊บเหยียบให้เต็มแล้วหมุนตัว ยังไม่ต้องรีบเอาวางขาที่สามวาง เพราะว่าถ้าเรารีบเหวี่ยงขาที่สามปุ๊บน้ำหนักมันกระจายกระจายทีนี้การทรงตัวมันไม่มี center นะคะหนึ่งสองสามตอนเนี้ย
เวลาพี่จะเอามา
นะเราก้าวแล้วเราหันตอนเนี้ยเรากำลังจะถ่าย center จากขาซ้ายไปขวาเนี่ยพอเหยียบปุ๊บเราหมุนตัวเลยพลิกตัว
อยู่นี่มาจะเหงื่อแตก
การที่เราหมุนปุ๊บเนี่ย center อยู่ตรงกลางมันหมุนได้แต่ถ้า center มันกระจายมันหมุนตัวไม่ได้ไปไม่ได้
ต้องประกอบให้
นะ ขึ้นปั๊บหนึ่งสองสาม ตอนนี้ center อยู่ขาขวา
สีเทาก็สวยนะ